ครับคุณหมอชัยโยนะครับวันนี้ นะมาเยี่ยมนะฮะอาสงปู่วัง อาสมปู่วางปู่วาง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  นะฮะในสถานที่ร่มรื่น นะฮะอยู่บนป่าบนเขาบนดอยนะฮะ เป็นอาสงปู่วาง นะครับ มากับศิษยานุศิษย์ เดิน พามาเที่ยวพามาเที่ยว นมัสการครับ นะฮะเป็นเป็นเป็นหลวงพ่อองค์เดิมไหมครับองค์เก่าที่มาครั้งแรกไหมที่ ตอนตอนที่ท่านมีทั้งดาบมีอะไรด้วยนั่นใช่ไหม ทำเคยทำพิธีกรรมเคยอะไรใช่ไหม อันเดิมองค์เดิมมานานแล้วไม่ได้มา เมื่อก่อนที่ขายนมดัสมิลที่เข้ามาขึ้นมาครั้งนั้นนะ ที่เอารถเก๋งขึ้นมานะ ขับขึ้นมาตั้งแต่เขารู้กี่ปีมาแล้วนี่สิประมาณ แปดปีแล้วมั้ง
ทำไมต้องไลฟ์สดด้วยได้ทำไม
ไม่ไลฟ์สดครับอันนี้เป็นถ่ายคลิปถ่ายวิดีโอ
ถ่ายตรงไหน อ๋อถ่ายตรงไหน
มาเที่ยวพาพาพา
ไปนู่นนะ
ครับผม
ถ่ายไปถ่ายท่านเด้อ
ไม่ไม่ได้ถ่ายไลฟ์สด เป็นลูกศิษย์ลูกหาอาจารย์นี่แหละ พามาเที่ยว ไม่ได้ไลฟ์สดนะฮะจะมาไลฟ์สดกันทำไมมาทำบุญเนาะ นะฮะ จะไลฟ์สดทำไมนะครับมันเราไม่ได้เรามาทำบุญนะฮะอันนี้
ใส่ท้าย แต่งทาสีใหม่ทำสีใหม่วันโว่เลย
อืมอันนี้เป็น
มันมาชุดเดิม
อันนี้เป็นรถพระอาจารย์ขับเองหรือเปล่าเนี่ย
เขาขับเองแล้วผมขับไม่เป็นรถนะมอเตอร์ไซค์ขับ
อืมอืม
นี่คือผมแต่งเฉยๆมัน โอ้ยมาที่แรกนะ มาที่แรก ทำอะไรไม่ได้เลย ซ่อมมาซ่อมหมดหลายหลายหมื่น
เหรอ เอามาซ่อมใหม่หมดเนี่ยนะโอ้โหแล้วแล้วรถ
จากเที่ยว
อันนี้รถปิกอัพล่ะคันใหม่
รถรถนี่แหละ
ฮะ เหรอ อืม พระอาจารย์เป็นคนออกให้ อันนี้จะขอถ่ายแค่ป้ายทะเบียนแค่นั้นแหละ เพราะว่า ศิษยานุศิษย์ หรือว่า <laughs> ในกลุ่ม เอฟ ซี เนี่ยชอบหวย <laughs> ชอบเลขหวยกันจัง
ตัวออกไปแล้ว
<laughs> ชอบเลขหวย <laughs> อันนี้ถ่าย
ผมขี่นะสามศูน
ดูให้ดี ดู นี่หนานี่หนาเลขดูเลขดูเลข ดูเลขให้ดีเนี่ย
กำลังไปกำลัง
นี่อ่าดูดูเลขคันคันนี้อีกอ่ะ เออ เป็นรถพระอาจารย์ นะฮะ
อันนี้นะเป็นอย่างเป็นพิธีไปได้ไหมล่ะ
นี่มันนี่แหละของคน
เออเอามานี่ โอ้ยกระเป๋าตังก็ลืมรีบซะโอ้ย
ฮะ
อันนี้มาละเอามา
เอาเอาเอาพันที่
โยมนี่มันอยู่ไหนนั่น
ทำเป็นพิธีกรรม
เจ้า
อยู่ไหนนี่
อัน
อยู่ไหนนี่หลวงหลวงพ่อจำจำจำ
จำจำ จบอาจารย์ไม่ได้เปิดแม็กให้หลวงพ่อดูหน้าสิ
จำโยมไม่ได้ฮะ ก็ จำจำได้ไหม
หมอโอมนะหลวงพ่อหมอโอมบนห้องหมอโอม แต่ก่อนก็เคยมาช่วยหลวงพ่ออยู่นี่สักพักเนาะมัน
ไม่ได้ช่วยไม่ได้ช่วย
เคยเห็นเคยเห็นนะเนาะมากับเจ้นายมา
มามาเปิดมาเปิดมาเปิดภาษาเทพอยู่
สาขากันแม่นายเนี่ยของพ่อเจ้าแม่นายที่
มาเปิดภาษาเทพให้หลวงพ่ออยู่
แม่นายที่เปิดมา
มานานแล้ว
จะพ่อมือเล็กนะคะเปิดเปิดเป็นบริวารกันนั่นนะเจ้า
ไม่ใช่บริวาร นะ นะฮะ
ไม่ใช่บริวารใช่กลุ่มกลุ่มกลุ่ม
ก็ไม่ใช่กลุ่ม
คณะเดียวกัน
พูดผิด
รถรถวันนี้เพี้ยนไว้
เออเรานี่แหละเพี้ยน
ใช่ใช่ใช่
เออ เป็นอะไรไม่รู้ไม่รู้สติสตังค์ไม่ก็อยู่เดี๋ยว
อันเดียวกัน
อาจารย์เป็นคนถวายเองดีกว่า
เออเออโอเค
เออ
จ้ะ
เราไม่ต้องประเคน
อัน หลวงพ่อ
ค่ะอันนี้มาถวาย
อาจารย์เปิ่นท้ายมาว่าลูกสาวเปิ่นทำลงเล่าเนาะต้องเอาอันนี้มาถวายให้หลวงพ่อห้ามก่อน
ค่ะ ถวายก็คือแล้วแต่หลวงพ่อจะเอาไป
เอาขอรับ
ให้ให้เด็กๆเอออะไรพวกนี้นะครับ
เจ้า
อ่าก็คือถวายพรแค่นั้นแหละถวายแล้วก็ขอรับพรเป็นพิธีครับผม
อืมอ่าเป็นพิธีเจ้า เจ้า เปิ่นแนะนำมาว่าคือถวายคือหลวงพ่ออีไหนเจ้า
อ่ะ นะฮะ
อิ อิจิตังปฏิตังตุมังคิปะเมวะสมิจจโตสเปปุเรนโตสังกปาจันโทโสยถาสปีริโยจันโทสปะโลโคนัสตุมาเทวัตวันตรโย
สาธุ
สุขีติกายโกภะปิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังพะลัง
สาธุอาจจะจับถาดไปเดี๋ยวขอถ่าย